สวัสดีครับ สวัสดีช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะครับผม บรรยากาศหน้าบ้านพักนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับผม นี่นะครับ รถทุกคันจอดเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อยู่ด้านนี้นะครับ รถหมอลำนะครับผม อันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับผม ว่าฝนตกน้ำท่วมบ่ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือน้ำท่วมนะครับผม นี่นะครับผม นะครับ นี่นะครับ หน้าบ้านพัก อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านพักนะครับผม ท่วมไปเบิดเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ทางเข้าบ้านพัก น้ำท่วมหมดเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ น้ำก็เต็มสระครับ นี่นะครับ อันนี้คือถนนนะครับผม ถนนอยู่หน้าบ้านพัก อยู่ข้างกำแพงนะครับผม ท่วมเบิดเลยนะครับผม อย่างทางนี้เป็นทางไปในบ้านครับ ทางในบ้านก็สิมีตม มีน้ำโหงแหน่นะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศ ฝากช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม บ๊ายบาย